เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำ Power Bank ตัวใหม่นะฮะ ราคาประหยัดประหยัดมากๆครับ ขนาด 10,000 มิลลิแอมนะฮะ ราคา 500 บาท รับประกัน 1 ปีนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ ตัว Power Bank มี 2 สี สีดำและสีขาวนะครับ สีดำจะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar นะฮะ สีขาวก็คล้ายๆ Kevlar เหมือนกันนะฮะสองสี สีขาวสีดำนะฮะ ขนาดไม่ใหญ่นะฮะ ขนาดจะสั้นกว่า iPhone 5 นิดนึงนะฮะ แล้วเราจะมาอธิบายก่อนว่าตัวนี้นะฮะ จะมีหน้าจอบอกจำนวนเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ แล้วก็มี USB พอร์ต 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่ง2แอมป์พอร์ตหนึ่ง1แอมป์นะฮะ แล้วก็ช่องนี้ก็ชาร์จไฟเข้าตัว power bank นะฮะ ส่วนไอ้แก้วแก้วกลมๆตรงนี้เนี่ยเป็นไฟ LED ฮะไว้เป็นไฟฉายนะฮะ โอเค ตัวนี้ราคา 500 บาท รับประกัน 1 ปีนะ สนใจสั่งซื้อได้หน้าเว็บครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลที่หน้าเว็บแล้วครับ ขอบคุณครับ